โอ้โห
มาตีก้า
เออ
มานีวิวของเล่นนะคะ
เหรอคะของเล่นหรือขนมไม่ใช่เหรอคะ
ขนมค่ะลูก วันนี้วันนี้หนูจะมารีวิวขนม
นี
ขน่มมันมีอะไรบ้าง
อะไรคะอันนี้มันคืออะไรไหนคุณแม่ดูสิ
อ่ะให้แม่หมิว
โอ
นักติ๊กโก้
เอาแม่หมิวพาดูสิ
จริงเหรอ มันคือปิโป้เหรอ
ไหน อ่ะอันนี้มันคืออะไรไหนดูซิอันนี้อ๋ออันนี้มาเปิดดูให้แม่หมิวเปิดดูซิว่ามัน่คืออะไรอ่ะเปิดดูสิลูกอ่ะแม่หมิวเปิดดูนะ
นี่ นี ชึบ ชึบว้าวนี่นิว ว้าว เย็นไหมเย็นไหมว้าวเย็นไหมเย็นไหมนี
โอ้
แตงโม
่
ไหนอันนี้มันแตงโม
เย็นมาก
มีอะไรบ้างแม่ห่มิวอ๋อ
นี มีแต่แตงโม watermelon ใช่
มันเป็นแตงโมเหรอ ไหนดูดิ
น่ากินจังเลย
นี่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 
อ๋อมันมีหลายอย่างอยู่นะ
ใช่ใช่มีหลายอย่างอยู่
ไหนเอามาให้ดูใกล้ๆหน่อยแม่
เดี๋ยว
น่ากิน
หมิว
ก่อนเดี๋ยวขอแกะออกมาก่อนนะ
จังเลย น่ากินจังเลย
น่ากินเหรอลูก
น่ากินดูสิ
อันนั้นของนี้นี่อะไรอ่ะ อ๋อแตงโมค่ะ มีสองสองรส มีรสนี้กับรสนี้
เอามาใกล้ๆ
รสแตงโม
อ๋อ อ่ะ เปิดดูซิทีเนี้ยมันเป็นยังไงเปิดชิม
ไหน
หนูอยากกิน
แล้วให้เด็กดูนะ
หรอนี่นี่
อืม เอากรรไกรก่อนไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอากรรไกรนี้เอาซูมตรงของนี่
เดี๋ยว
นี่ต้องตัดอย่างนี้ นี่นิวดูดูดูว้าว นี่ค่ะ ชิมเนี่ย
มันเป็นเหมือนปีโป้อย่างนี้เหรอ
กัดด้วย กัดกัดไหนรสชาติเป็นไง
เป็นไงคะ เหมือนปีโป้ไหมลูก
อร่อยไหม
อื
หวานไหม
ม อร่อยไหมแม่เหมียว
อืม หอม อืม หอม
รสชาติดีใช่ไหม
อืมอืม
อืม โอเค
อันนี้รสแตงโมอร่อย
รสแตงโมไหนไหนเราลองอีกรสหนึ่งสิ
อืม
อืม
ไปแล้ว
พอแล้วเหรอ
ก็เหมือนปีโป้นะ แต่ว่าว่าจะเหมือนปีโป้ก็ไม่ใช่อะ
อันนี้หอมกว่า
มันกึดๆอ่ะ
อืม
อืม
อืมอร่อยอยู่เนาะเอาอีกไหม
อร่อย อืม โอเค อันนี้ทีนี้
นี่
ทีนี้ อันนี้ อันนี้ก็เป็นของแตงโมเหมือนกัน
ขนม
อันเนี้ยถามถามพนักงานเขาแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเยลลี่ข้างใน
เจลลี่เหรอ
อืม อ่ะเปิดดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้แตงโมจ้ะอันนั้นอันสุดท้ายอันนี้
นี่เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
นี่นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ
อ่ะเปิดดูข้างในค่ะ
เด็กชอบใช่ไหม นี่ที่เปิดก็มีนะกะอุ้ย
แรงๆเลยแม่เหมียวเพราะวันปวดยาก เคยปวดแล้วเหมือนกัน อีกอันนึง
นี่ไง
โอ้ถ้าเอาแช่เย็นนี่มันจะเป็นยังไงเนี่ย
ไหนไหนคุณแม่ชิมสิ อืมอืมรสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่
รสชาติไม่อร่อยเหรอ
มันเหม็นอ่ะ
จริงเหรออร่อย
ไม่
อืม
ไหมลูก
เหม็นหรอก
อันนี้ไม่อร่อยเหรอคะ
อืม
อันนี้ไม่เหมือน
แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วยนะ แบบ
อ๋อ มันไม่เหมือนอันนี้ใช่ปะ
ที่อันนี้ดีกว่า
อืม อืม มี
มันมีมันมีไส้ข้างใน มันจะเป็นเปรี้ยวๆปะ
อืม อืม
อ่าไส้ข้างในจะเป็นเปรี้ยวๆอะ
อืม
เปรี้ยวเลยใช่ไหม
เปรี้ยวเลย
อืม
กินอันนี้ดีกว่าเนาะ
ไหน อัน อันเนี้ย อันเนี้ยเขาก็บอกว่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนปีโป้นั่นแหละ ไอ้มันเป็นวุ้นอ่ะ อันเนี้ยจะเป็นวุ้น
อืม
เป็น
อันนี้ไม่
อันนี้มันจะเป็นไอ้ขนมอะไร
วุ้นอันนี้
ไม่เปรี้ยวนะ
อะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นรูปป๊อปคอร์นปะใช่ปะ
ไม่
เป็นเฟรนช์ฟรายอะปะ
เอาเฟรนช์ฟรายเออ
ไม่
อะไรลูก
อะไรคะ
อะไร
ไม่อร่อย
มันอร่อย
อันนี้เหรอ
จริงเหรอคะ แต่อันเนี้ยตัวเองเป็นคนเลือกนะ อันเนี้ยตัวเองเป็นคนเลือกมานะ
เรียกมาสองอันเลยนะ นี่
นี่
อ่ะ เอา
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เอา
มาแต่ไม่ได้
มันต้องติดอ่ะ เอากัดได้
กัดไม่ได้
แต่ตรงนี้
เอาตรงนี้อ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออทุกคน
อ๋อจริงเหรอ
เคี้ยวยาก
เคี้ยวยากเออมัน
เด็กไม่ควรกินหรอก
มันไอ้นี่เนี่ยมันสองอันเนี่ย
ง่ายมากอืม
ไม่เหมาะกับเด็ก
อืมไม่เหมาะ
ต่ำกว่าสองขวบครึ่ง
ใช่
มันต้องสี่ขวบขึ้นไป เนี่ย
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะนะอืม
แต่รสชาติดีอยู่
แต่ว่ามันมันมันกลืน มันจะทำให้ติดคอไงถ้าเกิดว่า
อืมไอเดียทำไมเนอะอืม
เด็กสองขวบ โอ้โหดูนะ
อือหื อ
โอเค
บ๊ายบาย
วันนี้เรามารีวิววันนี้เราก็
ไปไป
จบการรีวิวแค่นี้ค่ะ
จบการรีวิวแล้วค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ คนสวย
สวัสดีค่ะ
มากิก็
อือหือ
โอ้ย ทำสวยๆได้ไหมจ๊ะ
หันหน้ามองกล้องหน่อยได้ไหม
อืม อันเนี้ยอร่อยสุดแล้วนะเนี่ย
อืม